ส่วนสู่ซีป้าย
สบายดีทุกคน
สบายดีทุกคน
มื้อนี้อ่ะป๊อปปี้ว่าสิพาไปลิ้นนั่นอันนั้นอยู่ตาดว่าซั่นบ่แม่น อยู่เขื่อน
เขื่อน
ตาดว่าแต่ไสก่อน
เขื่อนน้ำเงิน
ป๊อปปี้ว่าอันนี้จะเป็นเขื่อนน้ำงึมหนึ่งเนาะทุกคนตีน่ากับเอกก็บ่เคยมาจักเทื่อเนาะป๊อปปี้ก็พอดีอันว่าสิมาหาเพิ่นว่าเออสิพาไปลิ้นเขื่อนแต่ตอนมาพุ่นเนาะแต่บ่บ่มีโอกาสได้ไปก็เลยมื้อนี้ป๊อปปี้อันว่าสิพาไปมื้อนี้นะจังได๋ก็สิพาไป ไปพาไปเด้อยากเห็นแล้วอยากเห็นวิวแล้ว
ไป ไปอ่าปล่อยปลาก่อนเอ้า เดี๋ยวเดี๋ยวนะ โอ้เขาผิดมอง
เอา
ขอผิดทาง
เออตอนนั้นตอนนั้น
ย่างไปก็ได้บ่
ย่างไปกันเลยที
ก็ได้ก็ได้
ไป
ย่างรถหาอยู่ไกล
ย่างมันบ่
<laughs> พุ่นขึ้นทั้งหมดกันเลยจ้าหนะยังไง
ป๊อปปี้ป๊อปปี้ก็บ่ค่อยได้มาอยู่ขึ้นนี่ได้บ่
มาขึ้นมาเลยฮะ บ่อย่างย่างไกลร้านอาหารนั่นบ่ เออ
โอ้ที่จริงของต้องขึ้นไปอีก
มันมีหม่องอยู่อีกบ่สันหัน
เจ็บแล้วมั้ย
ฮะไปนั่นได้ๆเขาอ่านยางอยู่
พากันมาแบบ โคตรทุกข์เลยโคตรใจตนน่าสงสารเลยทุกคน
อืม
แบบอันบ่มีโต๊ะบ่มีตั้งบ่มีซาดแล้วก็ บ่มีหยังเลยมาเบิ่งซื่อๆ
มาแบบ
มีแค่ใจจะไออะไรไปสู้เขา
มันมันเหมาะแก่การที่ว่า
ขึ้นบ่ขึ้นบ่ พี่
โอ้มันไก่อีกแล้วเนาะ
ไก่ซ้ำได้
ไปบอกเอามาไปบอก
ไปตัวไปเอารถไป
คุณอายุภาคคุณ
เออ ไปไปเอารถ
มองโอ้ย
ไปไปเอารถ
อืม
ขอโทษขอโทษ
ยังบ่ทันฮอดซ้ำ ไป
อันนี้มันเป็นบนนางลิ้นเด็ก
บ่
เลย
มันเหมาะแก่การมาพักผ่อนเนาะ
แล้วแบบลงลงกันเพราะว่ามันมีอัน
เป็นเป็นแต่มากับแฟนเนาะ มีแฟนมาเนาะคือสิดีเนาะ
บ่อหย่างบ่เนี่ย
กิ๊กบอกิกอย่างบ่
อ่ะมีของไปใส่อีก มีแฟนแล้วเหรอถึงจะมีกิ๊ก
<laughs> อยากมีแฟนจังเลย
ไป
ไป
ไปเดี๋ยวไปเจอกันอยู่คุณเนาะทุกคน ตอนนี้มาผิดทาง
เราจะฟัง ตอนนี้เราซื้อหัวอาหารปลาใช่ไหม
เลย
คนที่ไปใส่ดางปลาอยู่ข้างล่างนู่น <laughs> เห็นภาษาอ่ะ ไอเอไทยคลิปมาเมื่อกี้หน่อยฮะใส่ด่างอยู่หาเรืออยู่ไหนมา
นี่มันจะพูดอะไรอย่างเงี้ยนั่งมันมัน
ไปพี่น้องครับตอนนี้ห้องกับสิเดินทางไปอ่าเบื้องหน้าเขื่อนใกล้ๆนะครับ
พยานบ่เอ
โอ้
ยังไฟที
เอาบอกให้มันอยู่ดีๆเอา สมมติว่า น้ำล้นเขื่อนมันนี่สิอยู่ได้บางแสนบึ้มมันบ่
ได้แล้ว
มันบ่
เบิดแล้วเนาะก็ต้องเบิด
โอ้ เขาได้ไปไหนเขาจะไปอยู่ไส
ฮะ
ขับรถหนีทันบ่
แต่เขาก็ปล่อยอยู่ตลอดเลยเนาะเขาเขาก็เบิ่งแบบ
โอ้ยเนาะ บ่ทันแล้วต้องได้เลย
<laughs> ไปบ่ไป
เขาก็เบิ่งอากาศเบิ่งหยังเขาก็เบิ่งน้ำ มันมันสิอยู่ได้เนาะ
อืม จากหลายสิบปีสามปีมันนี่โอ้พี่น้องครับบรรยากาศคนกะ ฮะคนหลาย มืออืม
วันนี้น้องมาบ่มี
ไปมาเบิ่งเอาเอาห้องนึงอะไรปะเปีย
บ่
อ๋อพี่น้องครับเดี๋ยวห้องสิผ้ามาเบิ่งบรรยากาศห้องเท่าไรหัน
สิบพัน
เอามาห้องนึงกันเลย ครับพ่อบอก ไป
น้ำแบบเป็นตาย้านไง
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งใกล้ๆครับว่า บรรยากาศเป็นยังไงบ้างนะครับ
คนหลาย
เป็นคิว
ว้าว สุดยอด เอ้าตอน ตอนพ่อปีมาเมื่อนั้นอยู่อยู่ใส่
อยู่นี่แหละ
อยู่นี่เลย
อุ้ยไม่เลยเนาะ
บ่แม่นมันอิ่มแล้วว่าปากอะไร
วันนี้น่าจะน่าจะอันวันที่บอกหลาย
แม่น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 
วันเสาร์วันเสาร์
ไป
วันอย่างไรวันหยุดไป
มันเป็นยังไงปลามันเป็นยังไงปลาเนี่ย ตีน่า เป็นยังไงโอ้ ฮึ ปลาขาวอ่ะ ปลาตะเพียนตี
ลองดูสิเสี่ยวขนาด โอ้วินหัวไหมวินบ่เฮ้ยเบิ่งน้ำมันวินบ่
อื ม เออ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 
หลาย โอ้
เออ
บูบ บูบแหง
ว้าว
อืม
เกิน
เอา
มา
ตีน่ากับป๊อปปี้
พอไปแล้วก็แบบ
มาไอ้ไอ้อยู่ฝั่งนี้มามูเจ้ามาอยู่ฝั่งซ้าย ฝั่งขวา
เอ๋ต้องยุติเกียร์ให้ได้ปะเย็นไปเล่นไวน์บ่
อืม มาแล้ว
เดี๋ยวทำสีกันเนาะ
เอาคือต้องปล่อยลงหันเดี๋ยวจะฟ้าใช่เบิด เป็นยังไงเป็นยังไงมันจะฟูขึ้นเลยบ่ โอ้โอ้
ฟูมันก็กินก่อนละเอง
เดี๋ยวเดี๋ยววางลงนี่เลยนี่ป๊อปปี้ ป๊อปปี้เทลงนี่เลยนี่ เทลงนี้มันถึง
ต้องเทเพิ่งได้ปะ
เขาเขา เขาเขาเกี่ยอยู่นี่นี่ต้องอย่างนี้ โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเอชิโยนไปไกลเด้อ
เออมันสิตามบ่ ฮึมนี่ไง ป๊าดพี่ไอ้ายบ่
เลื่อมแหง ไปเอปล่อยเนาะวันนี้ปล่อยทีละคนทุกคน
อย่าไปติดด่างเพิ่นเด้อ ป๊อปปี้ ผู้นึงเกี่ยอยู่นี่ผู้นึงใส่ด่างอยู่ใส่มัน
เอไปแตะอันนั้นแสงมันติเอย้อนแสงเมื่อกี้นี่
เบิ่งเบิ่งเบิ่งผมสิลองย้อนนั่น ย้อนไปไกลๆนะ
มันหยุดนะ
บ่เป็นหยังแตะแตะจอเออ
ว่าเป็นยังไง มันสิมันสิไปไกลได้ ว่ามันสิตามมาได้ เฮ้ยระวังนะเอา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 กล้องออกนะอี
โอ้ได้อยู่ โอ
เบิ่ง้ เห็นไหม
ป้ามันนำไปพุ่นเอ
ระวังนะ ระวังกล้องนะ เออ เป็นยังไงวะครับ
เอโยนเอโยนไปทางพุ่นดู
เอาได้เอาได้
ตามลมดู อ๋อ
มีคน
เสี่ยวเว้ย
มีคนมาเอาไปกินมาเนี่ย เดี๋ยวต้องมีแหละเนาะ
บ่ฮู้เด้
เออพี่น้อง
มือจับได้
ป๊อปปี้
เดี๋ยว
เอาเอาลงมา
ได้ปะ
เอาลงมาฟ้าเดียวเลย
เออ
บึ้ม โอ้โห
ทำไม
โอ้โห
วินหัวนะอยู่โดนบ่ได้นะมันสูง
โอ้โห ไปพี่น้องวินวินนี่ดี
เอ้ายานเตะ
วินแบบวูบ
รู้สึกว่าวินมากๆเลย
เอาเบิ่งเบิ่งถ่ายเอาได้ปะ
ฉันวูบเลยเธอ อู้สวยแฮงปี
ไปถ่ายรูปดิ ถ่ายรูปดิ
ไป เขาเรื่องนี้ปะ
อืม ถ่ายสตอรี่ดิ
คนมันงามเนาะ
อืมสามสองหนึ่งไป
ก็เฮาก็ได้เลาะเบิ่งแล้วก็ชมแล้วก็เกลือป่ามาแล้วเนาะทุกคนก็ดีใจเนาะที่ว่าได้มาเพราะว่าก็บ่เคยมาเบิ่งแบบนี้ก็เห็นแต่ในคลิปนะทุกคน
อีน่าจะมาอีกบอก
ก็ มาอีกต้องมีเทื่อที่สองเทื่อที่สามตามมา
เดี๋ยวจะมี อี พี ไปหมดเนาะ
ก็อยากขอบใจป๊อปปี้เนาะที่ว่าแบบญาติเวลาเนาะเพราะว่าป๊อปปี้ก็มีเวียกเนาะคนเวียกหลายเนาะคือว่าแล้วเนาะแม่ค้าชาวขายก็ต้องได้ขายเครื่องถ้าบ่ขายก็กำไรก็บ่ได้รายได้มื้อนึงนะเนาะขาดมื้อนึงชั่วโมงนึงก็ได้ก็เลยแบบเพิ่นก็ตั้งใจแบบว่าพาเฮามาเลาะนะพาตีน่ากับเอเลาะเนาะทุกคนเพราะว่า
มาโอกาสหน้า
เพิ่นก็เฮาก็นัดกันกันหลายเดือนเติบด้วยกว่าสิได้มาเนาะ
เทื่อนี้ก็ได้มาอีหลีแต่ว่าขอบแต่ว่าก็ได้ขอบใจอ่ะไอเอกับตีน่าแดที่ว่า มาหามันไกลอีหลีเลยทุกคนราคาก็ยากอีก เพิ่นก็ยังมาหาเพราะว่าเป็นคลิปที่แบบเรารวมตัวกันแล้วก็พามาเที่ยวเต็มที่ พวกเราตั้งใจเฮ็ดคลิปอยากให้ทุกคนแบบ กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ ทุกสิ่งถ้าแบบคลิปนี้เฮ็ดอิหยังที่แบบว่า
อืม
ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยเนาะ
อืม ป๊อปปี้ก็กลับมาเฮ็ดคลิปแล้วเนาะทุกคนฝากทุกคน support แล้วก็ติดตามเบิ่งคลิปเนาะเดี๋ยวอันใช่ป๊อปปี้มาคอมเมนต์แล้วก็อันนั้นเนาะถ้าป๊อปปี้ลงคลิปที่น่าซีเซลงในช่องให้เนาะให้ทุกคนเข้ามาเบิ่งเด้อฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเนาะทุกคน บ๊ายบาย นั่นแหละ